หันธรรมยังทวติงสาการปาทังพนามเส อายังโคเมกายโย กายของเรานี้แล อุทธังปาทตาลา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสามัตถกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจาปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปุโรนานัปปการสะอสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ อาทิอิมัสมิงกายเย มีอยู่ในกายนี้ เกสาคือผมทั้งหลาย โลมา คือขนทั้งหลาย นาคา คือเล็บทั้งหลาย ทันตา คือฟันทั้งหลาย ตาโจ หนัง มังสัง เนื้อ นาหารู เอ็นทั้งหลาย อาทิกระดูกทั้งหลาย อาทิมินชัง เยื่อในกระดูก วากัง ไต หาทยัง หัวใจ ยะกะนัง ตับ กิโลมะกัง พังผืด ปีหากัง ม้าม ปะภาสัง ปอด อันตัง ไส้ใหญ่ อันตะคุณัง สายรัดไส้ อุทาริยัง อาหารใหม่ การิสัง อาหารเก่า ปิตัง น้ำดี เสมหัง น้ำเสลด ปุโพ น้ำเหลือง โลหิตัง น้ำเลือด เสโท น้ำเหงื่อ เมโท น้ำมันข้น อาสุ น้ำตา วาสา น้ำมันเหลว เคโร น้ำลาย สิงคานิกา น้ำมูก ลาสิกา น้ำมันไขข้อ มุตตัง น้ำมูด มัทธเกมัทธลุงคัง เยื่อในสมอง เอวมะยังเมกายโย กายของเรานี้อย่างนี้ อุทธังปาทตาลา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสมัตถกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจาปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบปุโรนานาปการสะอสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างนี้แล หันธรรมยังอภินหาปัจเจเวคณปาทังพนามเส ชราธัมโมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสะโกมิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ กาลยานังวาปาปะกังวาตาสาทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวคิตาพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป
แล้วหายไป
สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขาร
ทั้งหมด
ทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อาวาสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตา ควรที่จะสังเวช อายังกายโย ร่างกายนี้ อาจิรัง มิได้ตั้งอยู่นาน อาเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ จุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อาทิเสสติ จากนอนทับ ปาทวิง ซึ่งแผ่นดิน กาลิงครังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปาจิตตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข
ความ
เข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่ง ดังนี้